พี่น้องเอ้ยบ่หม่มได้หาบได้ค้อนคือเก่า <laughs> ก็ได้หาบได้ค้อนคือเก่า <laughs> รถก็เอาฝากเขาเจ้าไว้นี่ละบ่กล้าเอาไป <laughs> บ่กล้าเอาไป ฝากจอดไว้นี้ บ่มั่นใจทาง ก็หาบกะค้อนเอาคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> บ่หม่มหาบบ่หม่ม โอ้ยเนาะ โอ้ย บ่ทันได้ไปฮอดไสอยู่สีลมแล้ว <laughs> โอ้ย จะแม่นเนาะ หาแต่เวียกให้เจ้าของเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> ลมคุบลมขาบอยู่เสือสีหอดโอ้ยเนาะ หาบเอา หาบกระติกน้ำ <laughs> หาบกระติกน้ำหาบแนวกิน หาบย่างเอา มันสถานการณ์มันบ่ค่อยดีบ่กล้าเอาไปรถเป็น ย่างไปเบิ่งทางก่อนนะ โอ้ยเนาะห่มก็ได้ อันมันเป็นตะไปก็เอามาเอาไป ห่วยห่มก็ได้เนาะ นะ ห่วย <laughs> จักแนวได้ บ่ฮอดดอก <laughs> มันเจ็บบ่ามันบ่เคยได้แบกโดนแล้วเนาะ สิได้หิ้วสิได้พายเอาคือเก่า มันหามันหาบ่ได้นั่นเสียมมันเป็นเหล็ก แล้วยายบ่เคยได้แบกโดนแล้วเนาะมันก็เจ็บบ่าคราวเดียวมันก็แบบว่ามัน กดทับเส้นนั่นขึ้นหัวนะมันก็เจ็บ <laughs> บ่ฮอด <laughs> สิได้หิ้วสิได้ สิได้หิ้วสิได้พายเอา พอสายมันนิ่มเนี่ยมันหิ้วได้นะ พายได้แต่ว่าคัน คันให้ ให้หาบมันหาบบ่ได้ มันเจ็บบ่า เพราะว่าเสียมมันเป็นเหล็ก นี่ล่ะหมองนี่ล่ะที่หมองยายบ่กล้าเอารถเข้ามาเนี่ยเนี่ย มัน มันนิ่ม เนี่ยยางมันยังหย่อมแยะๆอยู่เด้เดี๋ยวนี้ เนี่ย บ่นี่ นี่ มันนิ่ม บ่กล้าเอาเข้ามาก็แม่นหมองนี้ล่ะ เนี่ย หย่อมแยะๆมาเนี่ย ต้องให้รถมันแล่นให้มันนิ่มแข็งๆจักหน่อยก่อนนั่นนะ ย่างมาได้เครื่องทางแล้วพุ่นใกล้สิฮอดแล้วพุ่นเฮียน <laughs> ย่างเซาทางเอา น้ำเต็มสาอยู่เบิ่ง คอยย่างไป เมื่อยก็เซาเท่านั้นล่ะ เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะเนาะ คันเอาเข้ามามันก็ยาก จอดไว้พุ่นมันก็ ยากอย่างหนึ่งแต่มันก็สบายใจ คันเอาเข้ามามันก็ สำบายแต่มันก็สิ <laughs> มันก็สิยากตอนมันจมนี่แหละ โอ้ยเบิ่งบัวเต็มเนี่ย บัวเต็มคลองเลยเนี่ย โอ้มีปลานำ ปลาน้อยเห็นบ่นั่น ปลาน้อยๆน้อยๆโอ้ยน้ำใสขนาดเลย โอ้ยบัวขึ้นคักขึ้นแน่พวกนี้ พุ่นนะ ก็เจ้าเอามาปล่อยบ่หรือจังใดมันคือขึ้นคักขึ้นแน่ โอ้ยขึ้นกระดอกกระเดีย แย่อยู่แต่หม่องเดียวนี่แหม ว้า เต็มอยู่ โอ้ย เศร้าทางก่อน นะ พุ่นน่ะ เต็มอยู่ในน้ำนะเห็นบ่น่ะเต็มอยู่น่ะ โอ้ยขึ้นอยู่ในกระดอกกระเดียเขาเอามาปล่อยมาปากไว้บ่ แต่หลายแต่ได้ผุนเลยไปทางผุนก็มี แต่บัดในสาบัดบ่มี ไปต่อ <laughs> ย่างต่อ จังซี่ล่ะทางมันเป็นจังซี่ บ่ค่อยมั่นใจปานใดเลยบ่เอาเข้ามา ขากลับมันก็เบาแล้ววะ น้ำบ่ให้ พวกกัน ซื้อน้ำมาเลี้ยงซุมรถนะซุมรถเขาเจ้าสิมาลงดินให้นะ เดี๋ยวขากลับมันก็เบาแล้ว ขาไปนี่มันทั้งน้ำแข็งทั้งน้ำเนาะในกระติกนี่เนี่ย หิวอยู่เนี่ย ทั้งน้ำทั้งน้ำแข็ง ทั้งพายอยู่นี่กระพอง โอ้ เจ้าขึ้นเราบ้านหลังนั้น เห็นบ่นะ โอ้ข้าว จังหน่อยยายก็มีหมู่แล้ว เขาเจ้ากำลังเฮ็ดอยู่เพิ่นเห็นบ่นะ โอ้ย งามขนาด หลังบักใหญ่หลังละล้านสามพุ่นว่าซั่น เขาเจ้าใส่อิฐม้วนเบาพุ่นเด้ เขาเจ้าบ่ได้ใส่อิฐบล็อกซื่อๆคือยายเด้ อิฐม้วนเบาก็ก้อนละสิบกว่าบาทพุ่น มีเงินเนาะเฮ็ดไหนก็ได้ดอกเฮาบ่มีเงินเฮาก็เอาตามเฮามีนี่ล่ะ เขาเจ้ายังหนุ่มยังน้อยเขาเจ้าก็บืนหาไว้ สามสิบสี่สิบเขาเจ้าก็ยังพอบืนได้เฮาห้าสิบหกสิบแล้วก็ <laughs> นั่งรอมื้อรอเว้นไป <laughs> ดูล่ะ อุ้ยหลังบักงาม หลัง หลังบักใหญ่เลย ในเนื้อที่ ร้อยสามสิบตารางวา เขาเจ้าปลูกเรือน ที่เขาเจ้าไร่หนึ่ง แต่เขาเจ้าปลูกเรือนเฉพาะเรือนนั่นร้อยสามสิบตารางวา เซาทางอีกจักบาทก่อน ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะ อีกบ่ อีกบ่เท่าใดก็ฮอดแล้ว นี่เรือนยาย นี่เรือนยาย เรือนที่เขาเจ้ากำลังปลูกอยู่เห็นบ่น่ะ กำลังเฮ็ดอยู่ ยืนเซาทาง <laughs> เออ เอ้ยเนาะ จั่งซี้ล่ะคันหน้าฝนมันสิยากแหน่มันขี่รถเข้าบ่ฮอด ไป ไปต่อ อึบ เสียมก็ต้องเอามาตัวบ่เอามาก็จักสิเอาหยังแล้วไปพรวนดิน เสียหญ้าพรวนดินก็สิได้เอาเสียมตัว <laughs> เอามาหมดแล้วทั้งเสียมทั้งมีอีโต้แล้วแบกส้นมานี่ <laughs> โอ้หม้องนี้ใบใบบักใหญ่ละบัว <laughs> ใบใหญ่ละ อยู่คลองหลังบ้านยายก็สิไหลต้นใหญ่ละมั้งปานนี้ บ่มาเป็นอาทิตย์แล้ว ตั้งฝนมันตกเล็งๆก็เลยบ่ได้ออกมา โอ้ย โอ้ย โอ้ยเนาะ คือผู้ใหญ่อยู่คือจังแห้งหน่อยตายมันแท้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเนาะ อืมมันเฮียนไหม มาเฮียนกับเจ้า แล้วเฮียนเจ้าของบัดนี้ <laughs> ต่างกันลิบลับ มันก็เทียบกันบ่ได้แล้ววะ คนมีเงินกับคนบ่มีเงินเนาะ <coughs> มีเงินหน่อยก็มีเงินหลาย เอาส่ำนี้ล่ะ อยู่ได้อยู่เด้ล่ะหลังส่ำนี้ก็ได้ มันก็ขึ้นมาทางนี้มันก็โนนมันก็ได้อยู่นั่นล่ะแต่ว่า นั่นล่ะหม้องอัน ยายย้านมันหม้องหันล่ะหม้อง ยายเซาทางวังที่แรก นั่นล่ะย้านก็ย้านหันล่ะ ขึ้นมานี่ก็บ่ย้านปานใดแล้วล่ะ มัน มันโนนนะมันเป็นโนนถึง หม้องบ้านยายมันโนน ใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยเบิ่งเด้อ อิฐม้วนเบาเขาเจ้าใส่อิฐม้วนเบา โอ้ยเบิ่งเนี่ยปลา ลอยลุดลัดลุดลัดอยู่ มีอยู่เด้มีปลาอยู่ นั่น นั่นนั่นนั่นน้อยๆนั่นเห็นมันนั่นนั่นนั่น โอ้ย มีอยู่มีปลาอยู่ พุ่นมันไปทางพุ่น มันหนีไปทางพุ่น นั่นเห็นบ่ มีอยู่เด้ปลาอยู่นั่น บ่ทันใหญ่ โอ้ย คันน้ำแห้งก็สิบ่ตายซะบ่บาดนี้เอ้า ก็สิได้เอามาลงนี่แม่นี่แม่เอาดินมาลงนี่แม่นี่นี่ ช่วงนี้เสียลงดินนี่ เนี่ย ลงหม้องนี้ลงทาง ตายแล้วบัดนี้ปลาก็ได้ โอ้ยเนาะ หลายแท้เดะนี่บ่แม่นน้อยๆเด้อนั่นปลา ฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮอดแล้วฮอดเรือนฮอดซานแล้ว มาฮอดแล้ว พุ่นเบิ่งดูล่ะ แม่หอบแม่โซนมา เบิ่ง <laughs> หอบมา เทิงมีด เทิงน้ำ นี่นี่ น้ำแข็งละลายเบิดแล้วโอ้ยเสือคนสิมาสิบ่ เซาเย็นซะบ่ <sighs> สร้างหัวมันเถอะ เรือนเขาเจ้า เฮ้ย เจ้าข้ามมาตันฮอดทางพี้ แม่ง ทับต้นไม้ยายเบิดเลย ก็มาตัดเอาเบิด ตัดทั้งทางนี้ทั้งทางคุณ ตัดต้นไม้ โอ้ย <laughs> เบิ่งไม้ข้ามทาง <laughs> เออ มันก็สิเที่ยวบ่ได้ล่ะล่ะทางพุ่นก็ได้เบิ่งทรงแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดเรือนแล้วมันก็สิเที่ยวข้ามไปบ่ได้ โอ้ย กับกกไม้เฮาเนาะโอ้ย ตายคนเดียวกกไม้ นี่เนาะ พ่อใหญ่เอ้ยเจ้าตัดเจ้าก็บ่เบิ่งหยังเอาโลดเนาะ ตัดโพะใส่ต้นไม้เฮา อืม ผู้เฒ่านี่บ่รู้เรื่องรู้ราวเลยผู้เฒ่าเนี่ย ต้นไม้เฮากำลังงามนี่ นี่ ได้เคลียร์หาเอา ต้นบักตะขบยาย เพิ่น ตัดไม้ผุ ต้นบักตะขบยาย เฮ้ยเนาะ บักม่วงบักมี่ หูเอ็ดเลดเลย มาฮอดก็ได้เฮ็ดเวียกโลด โอ้ย ก็ปกถูกต้นไม้เราตายเบิดแล้ว เนาะ ตัดจั่งใดดอกตัดก็บ่ได้ว่าดอกตัดก็ได้ก็ตัดก็อย่าให้มันมาปกกกไม้กันแหน่ เฮ้ย สิบ่ได้ตีผู้เฒ่าซะบ่หึ ต้นอินทผลัม เฮ้ยเนาะ ลมแรงคัก ผ้าใบก็ เปิดปลิวเบิด นี่แหล้ว หินก็สิได้มาลงนี่ล่ะ มันตะไคร้กำลังขึ้น ตะไคร้ตะไคร้ ขึ้นเสียงกันกับหญ้าเห็นไหม ตายมางองมาแงงหมดเนี่ยต้นไม้ก็ได้ โอ้ฮ้อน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 แดดฮ้อนอัศจรรย์เลย ส่ำนี้ก่อนเด้อยายฮ้อน